ครับสวัสดีครับมาอีกแล้วครับทีมงานวันนี้จะมาตกเต็กเล้งนะครับ เมื่อกี้มันกินขาดไปแล้วนี่ผมใส่กิ๊บเกี่ยวเลย ใช้กิ๊บเกี่ยวกับตัวเบ็ดเลยครับเดี๋ยวดูครับว่าใครจะได้เต็กเล้งกันไหม ผมว่าเต็กเล้งเข้าครับตอนนี้ทีมงานเต็กเล้งมากันแล้วครับ
ทำไมไปโดนอะไร โดนอะไร หอยมันเยอะจังวะ ไปแล้วเหรอ ไม่ออกข้างไม่ออกข้างเนี่ย
เดินนะพี่เดินเดิน
เออ
เดินเดินพี่เดิน
โอ้ยังโหดยังโหด ยังโหด
ผมตกมาร้อยปีเนี่ย
ทีแรกก็นึกว่าจะหลุดไปอีกรอบ เรานี้ไม่รอดนะเพื่อน
มันหลุดได้ไงครับพวกก็ใส่กิ๊บเลย
เอ้า ไอ้จับ ไอ้เหี้ย ไอ้ดาวระวังระวังนะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่รอดครับไม่รอด ดาวโชว์ดิโชว์ดิ
ใส่รองเท้าใส่รองเท้าเพียงเพียง
เนี่ยไอคนไอคนตั้งกล้องไปก็ล้ม
เป็นไงล่ะนี่ใส่กิ๊บแม่งนี้เลยเมื่อกี้ช็อคลีดขาด
เออ โอ้ย อะไร ไปไหน
ไปแล้ว
เจ้าหัวไปไหนเนี่ย โอ้เกินไป ขนาดใส่ถุงมือยังแหยงนะครับอันตรายนะครับปากปลามันคมฟันคมนะครับ นี่ครับ
โดนเลือดออกไม่หยุด
โอ้โหฟันมันคมจริง
แม่งงับแม่งแหวงเอาเอาตัวนู้นยังไม่ตายเหรอ
อย่างนะครับโอเคครับ
ยอดตัวครับ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปครับยอด
เราค่อยมาดูกันอีกทีครับ กดปลาครับ
สายเรือที่สุดต้องตัดแล้วต่อใหม่แล้วเนี่ย
ครับเป็นไงครับวันนี้ได้แล้ว ปลาเต็กเล้งคนใต้ก็เรียกนะปลาทง นะครับทีมงานครับทีมงานเต็กเล้ง
เอเลี่ยน มาเอเลี่ยน
อืมเอเลี่ยนเอเลี่ยนอะไรมันอร่อยอย่างนี้
มีชื่อเอเลี่ยน
แหม เป็นไงล่ะวันนี้ปลากระทงกี่ตัวเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปต่อใหม่วะใส่
สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด โอ้ยสิบเอ็ดตัว โอ้แป๊บเดียวนี่หลุดไปเพียบเลย โอ้ทงเทงไปแล้วครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับ ว่าจะได้กี่ตัว
เราอะไรใส่ดี